Day 3นะครับจังหวัดน่านนะครับเที่ยวอยู่ในตัวเมืองนะครับ ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปเดินในตลาดนะครับอันนี้ก็ภูคาน่านฟ้านะโรงแรมเก่าแก่ของจังหวัดน่านนะครับสร้างด้วยไม้นะครับ ดู คงความคลาสสิกนะครับ อันนี้ก็อยู่ในตัวเมืองนะครับแล้วก็มาเดินหา อาหารเช้านะครับ ก็ เป็นย่านเศรษฐกิจนะครับ ถ้าออกรอบนอกปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะก็จะมีแต่ภูเขานะ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ชอบมากนะครับ น่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่หลายๆคนมาเที่ยวแล้ว ไม่เบื่อนะครับไม่เบื่อเลยนะครับเพราะว่ามีครบเลยนะ ถ้าต้องการความสะดวกสบายเนี่ยในตัวเมืองเนี่ยก็มีให้นะครับครบครันเลยมีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่าง โรงแรมรีสอร์ท ดีๆนะราคาก็ไม่แรงนะ อันนี้เราก็เดินมานะครับ ด้านหลังจริงๆที่เดินทะลุ ตึกแถวตรง บริเวณที่เราถ่ายรูปโรงแรมภูคาน่านฟ้ามาก็ได้นะ อันนี้เราก็จะมา หาข้าวเช้ากินกันนะครับ พอดีเราออกมาสายนะครับก็เหลืออยู่แค่นิดหน่อยนะครับพอให้ มีรองท้องนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ร้านขายโจ๊กนะครับน้ำเต้าหู้ต้มเลือดหมูนะครับ อยู่ตรงข้ามตลาดนะครับ เจ้าของก็ใจดีมากเลยนะฮะยัง มี ให้เราพอได้ชิม <laughs> จริงๆนี่ก็ สั่งปุ๊บนี่ก็คือชุดสุดท้าย <laughs> ก็หมดแล้วนะฮะ ก็คนเยอะนะครับ จริงๆก็ ไม่ได้ว่าจะตื่นสายมากนะวันนี้แต่ว่าทำไม คนที่นี่เขาตื่นกันเช้าอาจจะเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวก็ ตื่นเสร็จแล้วก็รีบรับประทานอาหารแล้วก็รีบออกไปรอบนอกกันเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวชุดใหม่มานะแต่เรากำลังจะกลับละนะครับ เราก็สั่งเป็นโจ๊กมานะครับน้องจะได้กินได้ด้วยนะครับ โจ๊กหมูโจ๊กไข่นะครับก็เป็นอาหารเช้านะที่ผม ชื่นชอบนะถ้าใครติดตามดูหลายๆคลิปมาเนี่ยผมก็จะกินโจ๊กนี่แหละเป็นอาหารเช้าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะ ใครตามผมเนี่ยก็ จะได้รู้แล้วว่า โจ๊กที่ไหนอร่อย <laughs> ราคาก็ไม่แรงนะเสร็จแล้วก็ เดินตรงข้าม ร้านโจ๊กไปเข้าตลาดนะครับก็จะมี ขายทั้งอาหารสดนะครับขนมครกนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะชากาแฟ นะครับ ก็สั่งมาแล้วก็ เดินเล่นนิดหน่อยนะแล้วก็เราก็ตรงไป ขึ้นรถนะเดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะครับแล้วเราก็จะไป เที่ยวนะครับไปถ่ายรูปกันต่อนะครับ อันนี้ก็ เป็นวัดนะครับสีทองอลามเลยนะครับวัดสีพันต้นนะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น พระอุโบสถนะเห็นว่าเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดน่าน นะครับอันนี้ก็เป็นเรือนะเรือหางยาว นะครับยาวจริงๆนะยาวมากนะ อันนี้เราก็มาจอดรถนะครับฝั่งพระธาตุช้างค้ำนะครับ เราก็มา ถ่ายรูปนะตรงพิพิธภัณฑ์สถานแห่ง จังหวัดน่านนะครับ ให้น้องได้ มีที่วิ่งเล่นนะครับตรงนี้ มีซุ้มลีลาวดีนะครับแล้วก็มีสนามหญ้ากว้างๆเลยนะครับ พอดีวันนี้มีน้อง ลูกเสือนะครับแล้วก็ยุวกาชาดนะครับ มาทำกิจกรรมนะครับ ก็ เป่าก็วิ่งเล่นสนุกสนานเลยนะครับ เนื้อหอมขนาดไหนนี่พี่ลูกเสือยังมาเล่นด้วยยังจะมาอุ้มไปเล่นเลย นะครับคุณครูเรียกแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> นะน้องๆยุวกาชาดนะก็โบกมือให้อั่งเปานะ เนื้อหอมเลย นะฮะอันนี้น้องๆก็ไปถ่ายรูปกันเอาใส่หมวกนิดนึงแดดร้อนนะ หาได้นิ่งไหม <laughs> เดี๋ยวก็ไปวิ่งเล่นต่อนะฮะ เนี่ยมากับเด็กน้อยนะก็เน้นสถานที่วิ่งเล่นไว้ก่อนนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะรีวิวร้านอาหารนะครับแทนที่จะเอารสชาติไปเป็นเบอร์หนึ่งผมก็ จัดเรื่องรสชาติไปเป็นเบอร์สองนะอันดับแรกต้องมีที่วิ่งเล่นก่อนนะครับ ก็ ต้องดูแลสมาชิกนะครับที่เราไปในทริปด้วยนะถ้าหลานมาก็จะ เป็นอีกแบบนึงนะ เปาอาจจะวิ่งเล่นได้น้อยลงอะไรเงี้ยนะ ก็อยากพาเขามาแบบ full team เหมือนกันนะน่าจะสนุกมากนะครับ อันนี้เราก็วิ่งเล่นนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับตรง ซุ้มลีลาวดีนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันต่อนะครับนี่มีคันชี่สตรอเบอรี่นะให้อั่งเปาได้ เพลิดเพลินบนรถนะจะได้ไม่งองแงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันต่อนะครับ ก็จะอยู่ ถัดออกจากเมืองไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ใกล้ๆเที่ยงนะก็ 11 โมงกว่าๆแล้วก็ กินข้าวกันก่อนนะที่เราจะไปไหว้พระนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมฮะเราจะได้มีแรงดูอั่งเปานะไม่ได้ว่ามีแรงเดินหรอกวิ่งไล่ตามน้องนี่เหนื่อยมากนะฮะ ตัดภาพมาครับวัดพระธาตุเขาน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จริงๆแล้วผมชอบมาช่วงเย็นนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนี่ยท้องฟ้าแบบทไวไลท์เนี่ยถ่ายรูปจะสวยมาก ตรงนี้มีพระพุทธรูปปางลีลานะครับจริงๆแล้ว สวยแต่ว่าอาทิตย์ปิดบูรณะนะครับ ปิดบูรณะขึงสแลมเลยนะเขียวอีเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วก็คิดว่าน่าจะบูรณะเสร็จแล้วเพราะว่าตอนนั้นเคยดูยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะเขามาถ่าย นะครับก็ยังไม่เสร็จนะก็ พอปิดบูรณะนี่วัดเงียบเหงาเลยนะครับ <laughs> เงียบเหงายังเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่า เหมือนมีไฮไลท์อยู่แค่จุดเดียวนะแต่อันนั้นก็มีองค์พระธาตุนะครับ องค์พระธาตุเราก็ขึ้นไปนมัสการนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ไปต่อนะครับไปต่อ พระธาตุแช่แห้งนะครับ มาแล้วก็ ทำบุญนิดนึงนะแล้วก็มาตีระฆังนั้นนะเป่าก็ติดใจอะไรตีใหญ่เลยนะครับ องค์พระธาตุนะครับครั้งที่แล้วผมมาปิดบูรณะนะ รอบนี้ก็เรียบร้อยนะครับงามเชียวนะครับเนี่ยทองอลามเลยนะครับ ก็เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองนะครับของจังหวัดน่านนะครับ ก็มาแล้วก็ควรจะมาสักการะนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เนี่ยก็สถานที่ก็ดูแลอย่างดีเลยนะครับอันนี้ก็ทำเตรียมไว้ นะครับสำหรับช่วงเทศกาลนะไฮซีซั่นของผมไปเนี่ยถือว่าเราไปก่อนนะครับ ไปก่อนเนี่ยดีมากเลยนะ เพราะว่าหลังจากเนี้ยบอกเลยมีแต่คนแบบว่าบ่นว่ามันแน่นมากนะฮะ มันแน่นมากการท่องเที่ยวก็อาจจะดูแบบว่าอึดอัดไปนิดหนึ่งนะครับ คนเยอะรถติดนะครับหาที่จอดอะไรเงี้ยก็จะเริ่มลำบากนะครับ ที่ผ่านมาเราเที่ยวแบบโล่งเลยนะชิลมากเลย นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ เป็นพระอุโบสถนะครับ ก็มากราบนะครับพระพุทธรูปนะครับ ขอพรนะครับเดินทางจะได้ปลอดภัยนะครับ เสร็จแล้วออกจากวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ จริงๆบริเวณ ด้านหน้านะก็มี มหาเจดีย์เชเวดากองจำลองนะครับ องค์จริงก็อยู่พม่านะฮะอันนี้คนปี มะเมียนะครับก็ต้องมากราบนะครับอันนี้พระธาตุแช่แห้งก็เป็น ประจำปีเกิด ราศีอะไรนะ ปีเถาะปีเถาะก็ คนปีเถาะก็ควรมากราบนะครับก็เสริม ชะตาเสริมบารมีนะฮะใครเชื่อก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ผมก็มาไหว้หมดแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะดีหมดนะครับเรามีโอกาสได้มาไหว้ได้มาทำบุญนะครับแล้วก็ให้น้องเขาได้มามีที่วิ่งเล่นด้วยนะอั่งเปาก็ เน้นวิ่งเล่นไปก่อนนะครับ แบตอึดมากนะครับไม่นอนไม่ง่วง <laughs> ต้องวิ่งเล่นนะครับไม่วิ่งเล่นนี่เดี๋ยวงองแงนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นลานด้านหน้านะครับว่ามีตุงมีอะไรแขวนอยู่นะครับ ก็เป็นที่วิ่งเล่นจริงๆแล้วนี่เคยได้ยินว่ามีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะแต่ผมไม่เคยมา ในช่วง เขาดาวเลยนะครับไม่เคยมาร่วมเลยเพราะว่า ผม ชอบไปทำอย่างอื่นมากกว่า ไม่ใช่อะไรนะไปกิน <laughs> ไปกินนะครับ ก็มีความสุขกับการกินมากกว่าแล้วก็ชอบมากราบพระมาไหว้พระนะครับช่วงกลางวันนะครับ เดี๋ยวเรา ให้น้องเขาวิ่งเล่นอีกแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้เราใช้เวลาอยู่ที่นี่ค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีแผนนะครับเราจะ ใช้เวลาจน อยู่ในเมืองเนี่ยเราจะอยู่จนถึง ช่วงเย็นเลยนะครับเพื่อ ที่จะรอถนนคนเดินเข้ามาตั้งขายกันนะครับ อันนี้เราออกจากวัดแล้วเดี๋ยวเราไปหาคาเฟ่นั่งต่อนะครับ คาเฟ่นะครับชื่อกลิ่นนาน่านนะครับสถานที่ดีมากนะครับเป็น ทุ่งนาแล้วก็มีจัดเป็นสวนนะครับมีน้ำตกมีรหัสวิทย์น้ำมีเครื่องเล่นนะครับ ของเด็กๆอะไรพวกนี้ก็ ถือว่าจัด แลนด์สเคปได้ดีมากนะครับเนี่ยคนที่ชอบนั่งชิลๆใช่ไหมเนี่ยนั่งตรงกระท่อมกระต๊อบตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ นั่งกิน ข้าวเขาขายอาหารด้วยนะมีกาแฟมีขนม นะครับเนี่ยสำหรับสายผู้ปกครองก็พาเด็กมาเนี่ยใช่ไหมเรา ถ้าเด็กเขาโตหน่อยก็ปล่อยเขาไปวิ่งเล่นนะครับแต่ถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยเราก็ต้องดูแลใกล้ชิดนะนี่มีบ่อปลาด้วยนะครับ เด็กๆก็ชอบแหละนะครับตื่นตาตื่นใจนะครับเขาอยู่ในเมืองนี้ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะนอกจากว่าบ้านใครจะมี บ่อปลาคาร์ฟส่วนตัวนะครับ จริงก็ดูแลยากนะเพื่อนผมคนหนึ่งนี่โอ้โห เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรพวกนี้นะตู้ปลาทะเล นะสุดท้ายต้องเลิกอ่ะเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลนะค่าใช้จ่ายเยอะมากนะ เนี่ยจัดมานี่แบบเป็นสวนเลยนะครับ นี่อากาศ แดดถือว่าค่อนข้างแรงนะแต่ว่าพอมาอยู่ในโซนของสวนเนี่ยแบบ ร่มรื่นเลยนะครับต้นไม้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ไม่อยากให้แบบ พวกทำเลดีๆเขาตัดต้นไม้ไปทำรีสอร์ทกันหมดนะก็ ปลูกไว้บ้างนะคุณควรจะมีแนวคิดว่าคุณสร้างรีสอร์ทให้อยู่ในป่าไม่ใช่ว่าเคลียร์ป่าออกแล้วเอารีสอร์ทไปวาง นะครับนายทุนทั้งหลายก็ทำอะไรก็เกรงใจบ้างนะ นี่น่านเขาก็เพิ่งจะฟื้นตัวจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่มานะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าได้รับผลกระทบหรือเปล่าแต่ว่าหลายๆจุดที่ผมขับรถผ่านเนี่ยระดับน้ำนี่สูงน่ากลัว นะครับในเมืองอะไรเงี้ยร้านที่ผมเคยไปกินร้านอาหาร ริมแม่น้ำน่านเนี่ย ปิดไปเลยนะไม่ฟื้นเลยอ่ะเขาคงแบบแย่นะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าปีหน้าเขาจะกลับมาได้หรือเปล่านะ อันเนี้ยก็มีแทมบูรีนนะครับให้น้องไปเล่นนะแต่ก็ดูเล่นยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะเก๊ๆกังๆนะครับ ก็ไปวิ่งเล่น เครื่องเล่นอื่นซะมากกว่าอันนี้ก็วิ่งเล่นนิดหน่อยแต่เขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันโดดแล้วมันมันขนาดไหนนะ ต้องรอเขาโตอีกหน่อยนะ เนี่ยมาใช้สถานที่เขานะฮะคาเฟ่นี้ ก็สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มเขานะครับ มาผมไม่เคยที่จะไม่สั่งหรือว่าไม่เคยที่จะสั่งน้อยเลยนะครับบางทีเรามาเนี่ยเรามาใช้ location เขาเนี่ย นะครับก็ต้องอุดหนุนเขานะครับไม่งั้นเขาจะอยู่ไม่ได้นะครับเนี่ยเขาจัดสถานที่ไว้ให้เรา วิ่งเล่นได้ขนาดเนี้ยนะอย่างน้อยๆเนี่ยน้ำ2แก้วขนม1จานนะครับ นี่ก็โอ้โหปีนไม่น่าเชื่อ <laughs> ยังไม่2ขวบปีนขนาดนี้ โอ้โห แค่ประคองนะไต่ขึ้นไปเองเลยนะฮะ hyper มากๆเราก็ใช้เวลาอยู่ที่คาเฟ่ตรงนี้นานเลยนะฮะกินนาน่านตรงนี้ เพื่อที่จะรอถนนคนเดินเขาตั้ง แผงตั้งร้านนะครับเพื่อที่จะเราจะได้ไปเดินนะเพราะไม่งั้นเรามาแล้วเราเหมือนเราขาดกิจกรรมอะไรไปอย่างหนึ่ง <laughs> ก็คือการไปกินอาหาร local ที่อร่อยๆนะแล้วก็นั่งกินขันโตกนะครับ นี่ตัดมาอีกทีหนึ่งก็หัวค่ำแล้วนะครับแล้วก็ไปจองที่นะครับอันดับแรกมาเนี่ยคุณต้องไปจองที่ก่อนแต่ว่าผมไปเดินเล่นก่อน <laughs> เลยไม่ค่อยมีพื้นที่เท่าไหร่ นะครับอันนี้พอเราจองที่ได้ใช่ไหมเราก็เอาของเอากระเป๋าไปวางนะแล้วก็พาน้องมาวิ่งเล่นอันนี้ก็วิ่งเล่นไม่หยุดเหมือนกัน โอ้โหถ่านนี่อะไรก็ไม่รู้นะเมื่อก่อนนี่เรียกอัลคาไลน์นะเดี๋ยวนี้ต้องเรียกลิเธียมแล้วล่ะนะ ไม่พลังไม่หมดจริงๆนะฮะ ก็ มาปุ๊บเนี่ยเราก็ ให้แม่อั่งเปาเขาไปซื้อนะครับอยากกินอะไรก็ไปซื้อ นะครับ อั่งเปาก็ไปวิ่งเล่นเนี่ยหน้าที่เขาแหละนะครับ กินเสร็จแล้วเราก็ เตรียมกลับบ้านแล้วนะครับหมดเวลาสนุกของเราแล้วนะครับ ผมมีทำไว้อีกคลิปหนึ่งนะเป็นถนนคนเดินนะผมถ่ายแบบ ยาวอ่ะเป็นแบบลองเทคเลยนะฮะก็ลองไปหาดูย้อนดูนะครับเนี่ยวันนี้บรรยากาศกลางคืนก็จะเป็นแบบขันโตกนะมีเพลงโฟกซองไว้ฟังด้วยนะครับ ก็เพลิดเพลินนะครับเนี่ยก็เป็นเสน่ห์ของเมืองน่านนะครับกินข้าวนะครับขันโตกนะครับหน้าวัดภูมินทร์นะครับ อันนี้เรากลับแล้วนะน่านจ๋า
มาเที่ยวใหม่นะ
นะครับ เนี่ยชอบมากเลยนะครับ
เราชอบน่านมากเลย
แล้วเราจะกลับมาเที่ยวน่านใหม่นะครับ
ครับ
ก็มารับชมมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เราได้เที่ยว เราก็จะทำคลิปอย่างนี้แหละนะเที่ยวตามรอยเราได้บ้างไม่ได้บ้างก็ลองพิจารณาเอานะครับ เนี่ยจอดรถสบายนะครับ เนี่ยมีที่ให้นั่งเล่นนะครับเนี่ยใครมีเบบีอย่างเงี้ยลูกเล็กๆเนี่ย มีอาหารมีขนมให้เขากินเนี่ยเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับ อาหารก็น่านก็กินดีนะครับ อร่อยนะครับราคาไม่แรงด้วยนะถ้าเทียบเชียงใหม่เนี่ยพูดตรงนะผมชอบน่านมากกว่านะครับขี่มอไซค์เล่นก็สนุกนะครับ เนี่ยอาหารขนมคาเฟ่ราคาไม่แรงเลยนะครับเชียงใหม่บอกเลยเป็นแบบจังหวัดที่ปราบเซียนมากเลยนะใครไปเปิดกิจการอะไรเนี่ยถ้าทุน ไม่แข็งแกร่งสายป่านไม่ยาวจริงๆนี่เรียบร้อยนะครับเนี่ยมีเพลงฟังด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมีทริปอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ